พุทธศาสนาจะทำอย่างไรเกี่ยวกับปัญหาที่เรียกว่าการเสพติด แม้จะเป็นเสพติดในเหล้า ในยาเสพติดในอาหาร หรือในเรื่องอื่นๆเช่นการพนัน จะ ทำยังไงกับเรื่องเสพติด
เรื่องสิ่งเสพติดนี่ เป็น ข้อห้าม มาแล้วตั้งแต่ก่อนพุทธศาสนาก่อนพระพุทธเจ้าเกิด เป็นศีลธรรมเป็นจริยธรรมที่เขาห้าม กันมาก่อนแล้ว ในฐานะเป็นศีลธรรมพื้นฐานทั่วทั่วไปนะ พุทธศาสนาเกิดขึ้นก็ยอมรับข้อนี้ นั่นก็เป็นอันว่า เป็นเรื่องเบื้องต้นเป็นเรื่องช่วยประกอบ ให้มีการปฏิบัติพุทธศาสนาที่สูงขึ้นไปสูงขึ้นไป เพื่อถือเป็นจริยธรรมต่ำๆสากลทั่วไปก็แล้วกัน ปัญหานี้เพิ่งยากยุ่งยากเพิ่งลำบาก ยุ่งยากในสมัยหลัง ในสมัยที่มนุษย์ได้ประดิษฐ์ น้ำเมา หรือการเล่นการพนัน ให้มันยั่วยวนมันเป็น attractive มากขึ้นทีหลังปัญหาจึงค่อยเกิดมากขึ้นอย่างเดี๋ยวนี้